สวัสดีค่ะ พบกันในคลิปที่2นะคะ คุณป้าพาถัก ชุดลำลองลายสับปรด ก่อนอื่นคุณป้าก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมช่องฮอมโครเชต์ เพื่อนคนไหนที่ อยากจะสอบถามคุณป้า หรือมีอะไรสงสัยก็สอบถามเข้ามานะคะ ที่ใต้คลิปนี้ แล้วคุณป้าจะเข้าไปตอบให้ค่ะ เราก็ไปดูวิธีการถักกันต่อเลยค่ะ เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เราก็ถักมาถึง ตรงที่เราเชื่อมต่อกันนี้ค่ะ พอมาจบแถวแล้ว มาดูต่อเลยค่ะ เราก็ขึ้นต้นโซ่3แล้วพลิกงานกลับ ต่อไปเราจะถักพลิกกลับไปกลับมานะคะ ตรงนี้เราก็โซ่5โซ่3นะคะ ขออภัย จากนั้นโซ่5ช่วงตรงนี้จะยังเหมือนเดิมอยู่นะคะ ถักเหมือนเดิม โซ่3มาดูตรงนี้นะคะ คอทอลงตรงที่เราทำโซ่1โซ่4คอทอ ลงตรงช่วงแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะมีอยู่1 2 3 4นะคะ มีอยู่4ห่วง จากนั้นโซ่3 ทำแบบนี้นะคะ จะได้งานแบบนี้เดี๋ยวเพื่อนๆมาสังเกตตรงนี้ให้ดีนะคะ มาดูค่ะ โซ่สอง ข้าม6หลักนะคะ มาหลักที่7พันหนึ่งครั้ง สามหลัก โซ่สาม พันหนึ่งครั้งอีก3หลักลงที่เดิม จะได้งานแบบนี้นะคะ จากนั้นโซ่สาม ข้าม6หลัก ขออภัยนะคะ ข้าม5หลัก มาหลักที่6คอทอนะคะ คอทอแบบนี้ โซ่สี่ข้าม1หลัก คอทอ โซ่สี่ข้าม1หลัก คอทอ โซ่สี่ข้าม1หลัก คอทออีกครั้งหนึ่งนะคะ จะมีอยู่4ห่วง นะคะ คอทอแบบนี้4ห่วง จากนั้นโซ่สาม ข้าม5หลัก 5โซ่นะคะ มาที่โซ่ที่6พันหนึ่งครั้ง3หลัก โซ่สาม พันหนึ่งครั้ง3หลักตรงที่เดิม จากนั้นโซ่2ข้ามมาตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นก็จะถักเหมือนที่เราถักมาตะกี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ คุณป้าจะทำให้ดูฝั่งเดียวนะคะ แล้วก็ทำเหมือนฝั่งนี้นะคะ ค่ะ ถักให้ครบแถวเลยค่ะ พอเราถักครบแถวแล้วจะได้งานแบบนี้นะคะ มาดูแถวต่อไปกันเลย การขึ้นต้นก็จะโซ่3นะคะ ตรงขึ้นต้นก็จะเหมือนเดิมนะคะ ถักเหมือนเดิมเลย โซ่5จากนั้นโซ่3คอทอโซ่4นะคะ ตรงห่วงนี้โซ่3ตรงนี้เราจะโซ่7โยงมาตรงนี้เลย ตรงช่วงหน้าอกนะคะ ที่เราเชื่อม เราจะเพิ่มลายขึ้นมา จากนั้นโซ่3มาข้อทอเลยนะคะ ตรงที่เราจะทำลูกสับปะรด ก็โซ่4จากนั้นก็ถักเหมือนฝั่งนี้นะคะ ถักเหมือน มันจะเพิ่มลูกสับปะรดขึ้นมาตรงนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนตรงนี้นะคะ ถักเหมือนตรงนี้เลยค่ะ โซ่ พอเราทำ ถัก พันหนึ่งครั้ง3หลัก โซ่3เสร็จแล้ว แล้วก็โซ่7เหมือนฝั่งนี้เลยนะคะ พอเราทำได้ครบแถวแล้วจะได้งานหน้าตาแบบนี้นะคะ ลูกสับปะรดจะเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะคะ ตรงหน้าอก แล้วก็ตรงกลางนี่อีกหนึ่งลูก นะคะ มาดูแถวต่อไปเลยค่ะ มาดูแถวต่อไป ขึ้นต้นโซ่3ถักไปด้วยกันเลยนะคะ ตรงเริ่มต้นนี่ก็จะเหมือนเดิม มันจะไปแตกต่างก็ตรงที่เราแยก กลีบนะคะ แยก ตัวสับปะรด โซ่3ตรงนี้ก็ทำเหมือนเดิม รวบ แบบนี้นะคะ โซ่3ตรงลูกสับปะรดตรงนี้เขาก็จะลด งานข้าวนะคะ ก็จะเหลืออยู่2ห่วง ลูกสับปะรดอย่าลืมนะคะว่าโซ่4 แต่ตรงช่วง ต่อเนื่องนี่โซ่3ตรงนี้ก็เหมือนเดิม เดี๋ยวเพื่อนๆมาดู ช่วงนี้ค่ะ โซ่3เราจะขยายตรงนี้อีกแล้วนะคะ นับมาตรง โซ่ที่4จิ้มลงไปเลย พันหนึ่งครั้ง3หลัก ขออภัยค่ะ1หลักค่ะแล้วก็โซ่3แบบนี้นะคะ โซ่3ตรงนี้ก็ทำเหมือนเดิม พันหนึ่งครั้ง3หลัก โซ่3คุณป้าจะทำให้ดูฝั่งเดียวนะคะเพื่อไม่ให้เสียเวลา ตรงที่จะเพิ่มลายเดี๋ยวคุณป้าจะเน้นนะคะเน้นย้ำ นี่ค่ะเราจะเพิ่มตรงนี้ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมลูกสับปะรดก็จะลดเข้าเหลืออยู่2ห่วงนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิม คือทำเหมือนตรงนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็เหมือนฝั่งนี้นะคะทำให้จบแถวเลยค่ะ พอเราถักได้ครบแถวแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะต่อไปมาดูแถวต่อไปกันเลยค่ะ เรามาถึงแถวที่17กันแล้วนะคะ ที่คุณป้าขึ้นต้นไว้ เพราะว่าจะถักเหมือนกันเลยนะคะเพื่อไม่ให้เสียเวลา มาดูตรงนี้ค่ะ แถวที่17เราจะโซ่7ขึ้นต้นแบบนี้แล้วโซ่7นะคะโยงมาเลย ตรงนี้ก็ถักเหมือนเดิม จากนั้นก็โซ่3ตรงช่วงลูกสับปะรด อย่าลืมนะคะว่าโซ่4เขาก็จะเหลืออยู่1ห่วง โซ่3มาดูตรงนี้ค่ะ โซ่3ตรงนี้เราจะพัน1ครั้ง7หลัก เพื่อขยายงานนะคะ ลูกสับปะรดก็เพิ่มขึ้นตรงนี้อีก1ลูก พอครบ7หลักแล้วโซ่3ตรงนี้ก็เหมือนเดิม คุณป้าจะทำให้ดู ฝั่งเดียวนะคะ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งก็จะถักเหมือนกันเลย นะคะ ก็จะได้แบบนี้ ค่ะตรงนี้ก็ลูกสับปะรดก็จะเหลืออยู่1ห่วงแบบนี้ ตรงนี้ก็เพิ่มแบบนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเหมือนกันกับฝั่งนี้ ค่ะ ทำให้ครบแถวเลยนะคะ พอเราทำได้ครบแถวแล้ว จะได้งานหน้าตาแบบนี้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะสองฝั่งที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะคะกับ ที่เราจบแถวจะต้องเหมือนกันนะคะ แล้ว ดอก ลูกสับปะรดก็จะแทรกขึ้นแบบนี้นะคะ ในการเพิ่ม เดี๋ยวเราจะไปดูแถวที่18กันค่ะ มาดูเลยค่ะแถวที่18คุณป้าก็เริ่มต้นไว้แบบนี้นะคะ จากนั้น โซ่3นับมาตรงโซ่ที่3นะคะหรือหลักที่3จิ้มลงไปเลยค่ะพันหนึ่งครั้ง ขั้นด้วยโซ่1จิ้มตรงที่เดิม โซ่หนึ่ง จิ้มตรงหลักต่อไป ตรงนี้เราจะพันหนึ่งครั้ง3หลัก ขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ รวม3หลักนะคะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่งแบบนี้ หลักต่อไป2หลัก ตรงที่เดิม แบบนี้นะคะ จะมีอยู่7หลัก เราจะขั้นด้วยโซ่หนึ่งหมดเลยนะคะ พอเราได้ครบ7หลักแล้วโซ่3ตรงนี้ก็จะเหมือนเดิม โซ่3เราจะ ปิดงานสับปะรดลูกนี้แล้วนะคะ จะได้งานแบบนี้ ยังไม่ครบนะคะ มาดูตรงนี้อีกหน่อยนึง โซ่3ตรงนี้เราจะพัน1ครั้ง ทุกหลักขั้นด้วยโซ่หนึ่ง เขาจะ เพิ่มก็ตรง แตกต่างก็ตรงที่เราเพิ่ม ลายขึ้นมานะคะ สังเกตดีๆนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราถัก ผิด ลูกสับปะรดไปหนึ่งลูกเขาก็จะผิดตลอดเลยนะคะ ที่จริงถักง่ายนะคะ ลายสับปะรด เดี๋ยวเพื่อนๆก็ถัก ตรงนี้ก็เหมือนตรงนี้นะคะ คุณป้าจะทำให้ดูหนึ่งฝั่ง ก็จะเหมือนกันเลยนะคะ ค่ะถักให้ครบแถวเลยค่ะ ค่ะแถวที่ 18 เราก็ถักมาครบแถวแล้วนะคะ จะได้งานหน้าตาแบบนี้นะคะ พอถักมาถึงแถวที่ 18 เพื่อนๆถักครบแถวแล้วก็ตัดได้เลยนะคะ เหลือได้ไว้นิดหน่อย แล้วเพื่อนๆก็ไปถักอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ถักเหมือนกันเลยค่ะ ถ้าจำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูนะคะ ถักเหมือนกันเลย พอเราได้สองฝั่งแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะไป ต่อตรงช่วง ใต้รักแร้นะคะ คงจะมีคลิปที่ 3 ต่อนะคะ แล้วไปเจอกันในคลิปที่ 3 ค่ะ คุณป้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรสงสัยก็ ถามคุณป้ามาได้นะคะที่ใต้คลิปนี้แล้วคุณป้าจะเข้าไปตอบค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ไปเจอกันที่คลิปที่ 3 สวัสดีค่ะ